สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ ทุกเรื่องราวในวงการจานดาวเทียมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าบริการนะคะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในวงการจานดาวเทียม เรานำมาอัปเดตให้คุณผู้ชมที่อยู่ในชุมชนคนดาวเทียมของเราได้รับทราบค่ะ วันนี้เรามีไอเดียการตลาดเกี่ยวกับงานระบบ
ค่ะ
นะคะ ก็แน่นอนละค่ะ เห็นหน้าพี่กบอย่างนี้แล้วก็จะมีแนวคิดดีๆนะคะ ที่นำมาปรับใช้สำหรับคนที่จะรับงานระบบ รวมถึงงานบ้านด้วยนะ จะเอาไปปรับใช้เราก็ไม่ว่านะคะ
อืม ค่ะ
แต่สำหรับวันนี้ค่ะ ใครที่มีแนวคิดการตลาดรวมถึงข้อเสนอแนะ มีคำถามนะคะคำตอบส่งเข้ามาทาง เอส เอ็ม เอส ค่ะ พิมพ์ พี เอส ไอ เว้นวรรคค่ะ ตามด้วยข้อความของท่านส่งเข้ามาที่เบอร์ สี่ห้าสองศูนย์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  นะคะ ของรางวัลของเราวันนี้ก็จะเป็นเสื้อ satanswer สวยงามเลย
วันจันทร์นั้นสีเหลือง
นี่นะคะเขาเรียกว่าสีครีมค่ะ
อ๋อ สีครีมเหรอคะ
เดี๋ยวมาสีเหลืองสีแดงอีกไม่เอาเอออันนี้สีครีมนะคะ
อ๋อครีม ค่ะ
สองรางวัลสำหรับวันนี้นะคะ
ไปได้อะเนาะ
เออแล้วก็ขอสงวนสิทธิ์นะคะสำหรับคนที่แสดงความคิดเห็นหรือว่า
อืม
เป็น เอส เอ็ม เอส หรือว่าเป็นข้อความที่เป็นประโยชน์สำหรับชุมชนคนดาวเทียมของเรานะคะเพราะต้องแจ้งนิดนึงเพราะบางคนส่งเข้ามาแบบเอออยากได้เสื้ออย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
เออหรือว่าส่งมาแบบ คือไม่ไม่ไม่ได้สร้างประโยชน์สักเท่าไหร่
เม้นนิดนึง เม้นนิดนึง อะไรเงี้ยเม้นนิดนึง
เออนะ ก็อาจจะมีสิทธิที่มากกว่านั้นในการที่จะลุ้นรับเสื้อของเราไป
ค่ะ
เนื้อหาของเราวันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก และก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการทำตลาดของเพื่อนช่างหลายๆคนค่ะพี่กบ
ค่ะ
ก็คือเรื่องของการแจก brochur
ใช
นะคะส่วนห่นึ่ง brochur เนี่ยเราจะได้รับอยู่แล้วจาก พี เอส ไอ ของเรา
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งจะส่งให้ทางเพื่อนช่างหรือว่าตัวแทนจำหน่ายนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะไป Copy ต่อหรือว่าเอาไปปรับเป็นรูปแบบของตัวเองเพิ่มเติมอีกทีหนึ่ง
อืม ใช่ ใช่เอาไปทำการตลาดนะคะ ก็คือ
ใช่
เอ่อ พอเวลา บริษัทเนี่ยออกผลิตภัณฑ์ใหม่
ค่ะ
นะคะ หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยัง ที่ยังขายอยู่ณปัจจุบัน ก็จะมี
ใช่
brochur เป็นโควต้า เขาเรียกเป็นโควต้านะคะสำหรับร้านค้าหรือว่าเพื่อนช่างนะคะ
อืม ค่ะ
เอาไปทำ
อืม
อ่า การตลาดอีกทอดหนึ่ง
ค่ะ
ทีนี้ไอ้ brochur เนี่ย เอ่อ ณ ปัจจุบันกับอดีตเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า brochur เนี่ยถือเป็นสื่อสิ่งพิมพ์
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยการใช้สื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยมันเป็นแนวทางของพี่เองนะคะ
อืม
มันเป็นแนวทางว่าณปัจจุบันเนี่ยเราลองไปสังเกตนะการใช้ brochur ของช่างนะคะร้านค้า
ค่ะ
หรือว่าเออจะเป็นกลุ่มผู้บริโภคก็ดีต่างคนต่างก็มีแนวทางที่เปลี่ยนไป
อือฮึ
มีมุมมองที่เปลี่ยนไปเกี่ยวกับไอ้ brochur แผ่นเนี้ย
ค่ะ
ทีเนี้ยเราจะมาทำเราจะมาค้นหานะคะว่าเราเนี่ยจะทำยังไงกับ brochur ให้มันเกิดพลัง
อืม
ให้มากที่สุด ทีนี้ก่อนที่เราจะไปทำเราต้องมาเข้าใจในพื้นฐานของ brochur ณปัจจุบันก่อนนะอ่า
ค่ะ
brochur ณปัจจุบันเนี่ย คนที่รับไปส่วนใหญ่นะคะช่างที่รับจากเราไปเนี่ยก็คือคิดว่าเป็นการส่งเสริมการตลาดที่ดีอีกแนวทางหนึ่งเท่านั้นเองคิดว่า
อืม อา
brochur มันเป็นแค่นั้น
ค่ะ
นะคะแล้วก็การแจก brochur ณปัจจุบันเนี่ยแจกแบบไม่เลือกเป้าหมาย แล้วก็ไม่ตั้งความหวัง
อือฮึ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าภาษาแบบบ้านๆเขาก็เรียกหว่านอะ
เออ ๆๆค่ะ
เอาหว่านเลยหว่านแหออกไปเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าทีนี้ จากการไม่เลือกเป้าหมายไม่เลือกความหวัง ก็จะไม่ สอบถามเกี่ยวกับความต้องการของลูกค้าด้วย
เออใช่
เราลองกลับไปสังเกตกันจริงๆนะลูกค้ากลุ่มที่เขาจะซื้อจานดาวเทียมสมมุตินะสมมุติเอาเป็นเป็นกลุ่มของจานดาวเทียมของเราใช่ไหมคะกลุ่มของลูกค้าเนี่ยพอเวลาคนจะแจกเท่าที่พี่ไปยืนสังเกตดูเนี่ยเขาก็คือจะเอา
ค่ะ
brochur ทุกอันที่เขามีอยู่อย่างละใบให้ลูกค้าทั้งหมดไปเลย
อืม อือฮึ อือ ๆ ๆ
ใช่ไหมคะก็คือไม่ไม่ต้องถามว่า
ค่ะ
พี่จะเอา โอ ที เอ็ม ไหม
อะฮะ
พี่ต้องการ dongle หรือเปล่าโอ้ยอย่างนี้เอาไหมอย่างนี้เอาไหม
<chuckles> คือประมาณว่ามีเท่าไรก็ให้ไปหมด แล้วก็คุณก็ไปเลือกพิจารณาเอาเองแล้วกันว่าจะเอาแบบไหน
ใช่ เลือกเอา อ่าไปเลือกเลือกเอาเหมือนเหมือนรีบอะเหมือนรีบอะมันรีบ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 แล้วก็อ่าให้ไปทีนี้พอเวลาเราให้ไปอย่างนี้เนี่ยผลสุดท้ายก็คือการแจก
เออๆค่ะ
brochur ไม่มีการติดตามผลเลย
ใช่
พอหว่านไปแล้วแล้วก็ไปเลยหว่านไปแล้วแล้วก็ไปเลยหว่านไปแล้วแล้วก็ไปเลยทำให้พลังของ
อืม
brochur เนี่ยมันลดลง
ค่ะ
มันลดลงไป ทีนี้เสร็จแล้วไปดูในกลุ่มของนักขายอาจจะเป็นเพื่อนช่างเราใช่ไหมคะเจ้าของร้านค้านะคะที่ไปออกพวกนิทรรศการนะคะไปยืนตามจุดในห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
หรือว่าการแจกในตลาดนัดนะคะส่วนใหญ่ณปัจจุบันเนี่ยเราไปสังเกตเนี่ยทุกๆพื้นที่เนี่ยพี่ไปสังเกตดูนะเขาจะ ยืนเรียงกันเป็นกลุ่มๆยืนกันทีละเยอะ
อือฮึ แต่ไม่ใช่มาจากบริษัทเดียวกันนะ
ๆไม่
อืม
มีทางน้ำยาล้างห้องน้ำ
ค่ะ
บริษัทรับกระชับหุ่น
ค่ะ
พี่ก็เคยจะไปนะ
เออ เหรอคะ
อ่า
แล้วได้ผลหรือยังคะ
อ่า ก็เหตุเป็นอย่างที่เห็น นะคะก็คือกระชับหุ่นด้วย
<laughs> ค่ะ
รักษาสิวด้วย
อืม
มีตู้เย็นด้วย
อืม
มีแอร์ด้วย
ค่ะ
มีโทรทัศน์ด้วยมี
เอ่ออาหารการกินมีอืม
มี ทุกอย่างเลย มีบัตรซื้อสองแถมหนึ่งเป็นน้ำดื่มสุขภาพอะไรเออไปอยู่รวมกัน
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยกลุ่มนี้ก็จะไปยืนอยู่ที่หนึ่งคือประตู
ค่ะ
เห็นประตูไม่ได้
ก็คนเข้าออกไง ก็คนผ่านเยอะอืม
ใช่ไหม อ่าใช่ไหมก็จุกรวมกันอยู่ที่นั่น
ค่ะ
อ่าใช่ไหมคะสองก็คือบันได
อืม ๆ
ทางขึ้นโอ้โหทางขึ้นนี่ยอดนิยมนะสมมุติว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ <chuckles>
B1 เป็นลานจอดรถ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นชั้น G
ใช่ค่ะ
นิยมมากยุ
<laughs>
ยืนกันเป็นแบบเหมือนถ้ามีพรมแดงนึกว่าเออเป็นการเข้างานอะไรอย่างนั้นใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยคนแจก
เออเออเออต้อนรับกันเลยทีเดียว <chuckles>
brochur ณปัจจุบันนะไปสังเกตนะพอเวลาทำให้ brochur เนี่ยมันลดพลังลงอย่างมหาศาลเนื่องจาก การแจก brochur จะเป็นการยื่นอย่างเดียว
อืมฮึค่ะ
ใครก็ได้มาหยิบไปที
ค่ะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะยื่น
อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่ไปยืนแจกนะตรงนั้นน่ะไม่ใช่เจ้าของไงเป็นคนที่ไปจ้างมาเพื่อที่จะให้ไปแจกแล้วเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะได้รายได้ก็คือเป็นรายวันไปนะคะพอเสร็จปั๊บสมมุติวันหนึ่งเขาได้มาพันใบเขาจะต้องรีบแจกให้หมด
อะไร ใช่ไหม อืม ใช่
มันจะแปลก มันจะไม่แปลกอะค่ะพี่กบถ้าถ้าเราบอกว่าเออเราให้ไปเลยห้าใบห้าแบบให้คุณไปเลือกเองเพราะว่าหน้าที่ของฉันยืนยืนในมุมของคนที่แจกอะนะคะ
อืม อืม ใช่ค่ะ
เพราะหน้าที่ของฉันก็คือวันนี้ฉันรับมาสามร้อยฉันต้องแจกหนึ่งพันใบให้หมด
อืม
อืม
ใครก็ได้ใช่ไหม
ใช่ประมาณนั้น
มารับไปที
ค่ะ
เออขอบคุณมากค่ะ
มันก็เลยทำให้ โบชัวของเราเนี่ยแทนที่จะเกิดประสิทธิภาพถึงมือคนที่ต้องการที่จะซื้อชุดจานดาวเทียมจริงๆมันไม่ถึงนะคะเพราะว่าคนเหล่านั้นไม่รู้เป็นใครและความต้องการของเขาคืออะไรเราก็ไม่ทราบ
ใช่ ค่ะ ใช่ อืม อืมใช่
ค่ะ
มันก็จะไปกันกันเหมือนว่า คนที่ตั้งความหวังกับ brochur กองนั้นเอาไว้ อ่าเป็นเป็นคนละมุมกับคนที่ยืนแจก brochur กองนั้น
ใช่ค่ะ
คนที่รับ brochur กองนั้นอ่ากับคนที่ ไม่ได้รับ brochur กองนั้นไปก็ไปยืนกันคนละมุมต่างคนต่างต่างมีมุมของตัวเองเสร็จแล้วเราจะหากันไม่เจอ
ใช่ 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 เออเพราะฉะนั้นมูลค่าโบชัวหรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มเนี่ยมันจะไม่มีสำหรับ
อ่ะ ใช่ไหม ใช่ ใช่
brochur หนึ่งใบ
ใช่
อืม
ทีนี้ มามองในด้านของมุมของผู้บริโภค
ค่ะ
เอามุมของเราเองเลยนะอันนี้เป็นปฏิกิริยาพี่เองเลยนะ
ค่ะค่ะ
อ่าถ้าเกิดว่าโจรไม่รู้จักโจรไม่เป็นโจรนะเออ มันก็ต้องเป็น
<laughs> ไม่งั้นเราก็พูดไม่ได้เออ
เออมันจะจะให้ตำรวจมาจับโจรแล้วปัจจุบันประสิทธิภาพมันจะลดลงลองเอาโจรมาจับโจรดิแป๊บเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ เออรู้เลย
อ่าต่อไปโจรก็จะบอกแหละบอกว่าต่อไปนี้เนี่ยเมื่อเราเห็นแล้วว่า โฟกัสไปเลยว่าบันไดประตูทุกคนรู้หมดเลยนะณปัจจุบันเนี่ยพูดเนี่ยทุกคนน่าจะตอบคำเดียวกันเลยเราในฐานะของกลุ่มผู้บริโภคเราก็จะมองเห็นคนที่แจก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
brochur เนี่ยเหมือนเป็นคนมาลุกลานสิทธิส่วนบุคคลของเรา
อืมอืมอืม
มาบังคับขู่เข็นเรา
ค่ะ
ใช่ไหมคะให้ให้ให้ทำการเนี่ยรับ brochur หรือว่าด้วยความ
เออเออ
ไม่เต็มใจ
เขาจะเอามีดจี้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
เขาเขาจะใช้สายตาที่แบบแต่ก่อนเนี่ยเป็นสายตาวิงวอนนะ
<laughs> เออใช
พี่พี่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะต้องการจะโจมตี
่ ค่ะ
ต่างคนต่างมุมมอง
อืม
เรากลับมาในมองมองในมุมของผู้บริโภคใช่ไหมคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย กลับไปมองเราพอเราเป็นผู้บริโภคเราก็มองคนที่ยืนแจก
ค่ะใช่
ทำไมเขาต้องขู่เข็นเรา
เออเออ
ขู่เข็นทำไมอะไรอย่างนี้เราผิดได้หรือ
เออ
ก็ขี้เกียจถือไป
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าถังขยะข้างหน้าจะมีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้คือความคาดหวังมันมันมันเต็มไปด้วยกันการการคิดกันคนละมุมเราก็เออรู้สึกเอ้ยทำไมมารุกรานสิทธิส่วนบุคคลเราเพราะว่า
ค่ะ เออ
เราก็พอพอเรารู้สึกอย่างนั้นเราก็เริ่มปกป้องตัวเองป้องกันตัวเอง
เออ ค่ะ
เริ่มพยายามสอดใส่สายตาพอไปนิทรรศการเนี่ย
มีหรือเปล่าวะ
พยายามเออมีหรือเปล่าเออมุมนี้มีไหมวะประตูนี้มีไหมวะมีเยอะไหมวะจะฝ่าออกไปมันยากหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมมันก็จะมองเห็นตั้งแต่ไกลๆแล้วก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้เพื่อหลีกเลี่ยง
ยืนอยู่หรือเปล่า ค่ะ อืม ค่ะ
อาจจะเอ๊ะ สองเลนนี้ชิดแล้วสองเลนนี้ชิดแล้วโอ้โหเลนกลางนั้นปลอดภัยมากเดินแทรกกลางฟึบออกไปเลยใช่ไหมคะคือให้อยู่ในระยะเขาเรียกสุดมือเอื้อม
ค่ะ ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อ เมื่อเมื่อปฏิกิริยาสัมพันธ์ของคนแจกกับคนรับแจกมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็กลายเป็นเราจะไม่สบตากัน
ค่ะ
เราจะไม่มองคนแจก ไม่ไม่เหลือบไปมองมัน
<laughs> เราก็ไม่ชอบเขาไปโดยปริยาย
ไม่มอง เออเราใช่แล้วเขาคือถ้าเกิดว่าในไปมองในในในมุมที่คน คนรับแจกเนี่ยไม่ชอบคนแจก
<laughs> ค่ะ
คนแจกก็รู้สึกหงุดหงิดเหมือนกันว่า
อืม
อะไร brochur แผ่นเดียวเนี่ย
เออมันจะรับรับไปหน่อยไม่ได้หรือไง
อะไรเนี่ยอะไรนักหนามากมายอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม เออ
ก็ทำเป็นแบบหงุดหงิดใส่กันไม่มองหน้ากันไม่สบตากันใช่ไหมคะแต่ คนรับ brochur ส่วนใหญ่ณปัจจุบันพอมาเจอสถานการณ์แบบนี้คนที่รับ
ค่ะ
brochur ส่วนใหญ่จะรับไปด้วยความเห็นใจ
เออใช่
ส่วนใหญ่เลยนะ
อืมอืมอืม
พี่เนี่ยสังเกตตัวเองนะ
ค่ะ
ให้โจรไปจับโจรก็คือพี่เห็นใจคนนั้น เพราะว่าคนข้างหน้าพี่อ่ะ เขาไปทำหน้าแบบหงุดหงิดใส่กัน
เออเออเออ
พี่ก็อยากรู้สึกแบบ เป็นคนดีอ่ะ
เออเหมือนกันเนี่ย
อยากจะอยากจะเสียสละแล้วก็อยากจะดูดีในสายตาของสังคม
เอออืมฮึ
รับโบชัวมา
รับค่ะเออ
อ่าแล้วก็ยิ้มให้เขานิดหน่อย
ค่ะ
สู้ๆนะ
เออ
อันนี้ก็จะเดินไปอ่าใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
แต่แต่ว่า brochur เนี่ยณปัจจุบันลดประสิทธิประสิทธิภาพลงอย่างมหาศาลอย่างที่เราเกริ่นนำมาเพราะว่าอะไรรู้เปล่า
อืม ใช่
ไปดูถังขยะที่ใกล้ที่สุดกับจุดแจก brochur
อืมเต็มเลย
มันก็ใช่ คนเก็บขยะนี่เซ็งนะเซ็งอีกแหมถ้าอย่างนี้ทำไมไม่เอามาทิ้งซะตั้งแต่แรก
เออใช่ไหมก็ทิ้งให้มันลงถังถูกด้วย
ใช่ไหม อะไรอย่างนี้ไม่ต้องมาห้าร้อยต่อวันอยู่ใช่ไหมคะ
เออ
แล้วนิกคิดว่าคนที่ทิ้ง brochur ไปแล้วนะเขาอ่านไหม
นิดหน่อยบางทีก็แบบผ่านหรือว่าบางทีก็ไม่อ่านเลย
อืม อะไรอย่างนี้
แต่ถามว่าคือสิ่งที่มันเป็นประเด็นที่พี่กบเล่ามานะคะคุณผู้ชมคะ brochur เนี่ยมันจะมีมูลค่าของมันนะคะมูลค่าหมายถึงราคาต้นทุนในการที่จะผลิตนะคะ
ค่ะ
ขึ้นมาแต่ทีนี้ในการแจกเนี่ยแน่นอนละคุณจะต้องตั้งเป้าไว้นิดหนึ่งว่า brochur หนึ่งใบเนี่ยมันจะสร้างมูลค่าเพิ่มให้คุณเท่าไหร่มีการขายจานดาวเทียมเพิ่มขึ้นไหม
อืม อืม
หรืออย่างไร
อืม
นะคะแต่สิ่งที่พี่กบพูดก็คือเป็นการวิเคราะห์นะคะณสถานการณ์ปัจจุบันว่า
อืม
ณ brochur หนึ่งใบที่มีต้นทุนเนี่ยมันถูกลดมูลค่าลงมากนะคะ
ค่ะ ใช่
หลายๆคนแทบจะมองไม่เห็นค่าเลยว่านี่คือสื่อส่งเสริมการตลาดที่ได้ผลดีเยี่ยมแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยจะใช้มันในรูปแบบไหนในแง่มุมไหนมากกว่า
อืม อืม ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้ที่เรามาวิเคราะห์ให้ฟังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมุมของผู้ผลิตเองผู้ขาย
อืม
นะคะที่เป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยแหละกับมุมของเราที่เป็นผู้บริโภคในบางครั้งนะคะในการที่จะรับ
ผู้บริโภค ค่ะ
brochur แต่ละใบเราก็ต้องคิดเหมือนกันนะเราต้องพิจารณาด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะจะมีเรื่องของเออการนำ
อืม ค่ะ
brochur หรือว่าเป็นแนวทางแล้วกันเนาะการสร้างมูลค่าเพิ่มสำหรับ
อืมเป็นแนวทาง
brochur แต่ละใบนะคะจะเป็นยังไงพักสักครู่ค่ะ กลับมาในช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการ satanswer ของเรานะคะยังอยู่กับแนวคิดการตลาดงานระบบค่ะซึ่งหัวข้อของเราก็คือเรื่องของการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ brochur นะคะใบปลิวต่างๆที่เราส่งให้นะคะตัวแทนจำหน่ายที่ไปส่งเสริมการตลาดในแต่ละพื้นที่เนี่ยแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะต้องยอมรับว่าในการออกบูธออกงานแต่ละครั้งเนี่ยสิ่งที่จะเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ที่ดีที่สุดแน่นอนโอเคอาจจะเป็นป้ายนะคะอาจจะเป็นจอทีวีอาจจะเป็นจานดาวเทียมที่เราไปตั้งแต่สิ่งที่เขาจะนำกลับบ้านไปพิจารณาและตัดสินใจซื้อก็ต้องยอมรับว่า
อืม อืม
brochur ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย
ใช
นะคะที่จะที่เขาจะดูแล้วก็บอกว่าเออชุดไหนเป็นยังไงดียังไง
่ อืม ได้
แต่สิ่งที่มากกว่านั้นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของการพูดคุยนะคะให้ข้อมูลเขา
อืม อืม
ผู้บริโภคเหล่านั้นแหละนะคะ
อืม
ว่าแต่ละชุดแต่ละส่วนเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพื่อที่ว่าเขาจะได้เอาข้อมูลตรงนี้ไปพิจารณาตัดสินใจซื้อ
ค่ะค่ะ
นะคะแต่ช่วงนี้เนี่ยเราจะมาบอกเป็นแนวทางแล้วกันเป็นไกด์ว่าถ้าคุณมี
อืม อืม เป็นแนวทาง
brochur หนึ่งใบเนี่ยคุณจะต้องทำยังไงให้ brochur ใบนี้สามารถที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการขายชุดจานดาวเทียมให้กับคุณ
ใช่
อืม
brochur เนี่ย ณ ปัจจุบันเนี่ยเราไปดูกันจริงๆเนี่ย เอ่อ ถึงแม้จะมีปริมาณลดลงกว่าอดีตมาก
ค่ะ
แต่ก็ยังเป็นเรื่องของ simple
อืม
ต้องมี
ใช่ใช่
เป็นเรื่องพื้นฐานที่ เอ่อ การออกบูธ การจัดนิทรรศการ การจัดในตลาดนัด หรือแม้แต่ว่า เอ่อ การไปออกตามห้างร้านรวงอะไรก็ตามทีเนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีเรื่องของ brochur เนี่ยเข้าไปเป็น
อืม
simple เพราะว่า มันเป็นการนำให้ลูกค้าเนี่ยติดตัวกลับไปเพื่อเพื่อตัดสินใจ เมื่อยังตัดสินใจไม่ได้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
เร่งเร้าให้ให้เกิดปฏิกิริยาในการ
อืมอืม
ตัดสินใจให้มากขึ้น
ค่ะ
ทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยคือพี่คิดว่าอย่างนี้ brochur หนึ่งแผ่นเนี่ยมันน่าจะต้องเริ่มต้นจากการพูดคุยกันก่อน
อืมฮึ
พูดคุยกันก่อน หลายคนเนี่ยที่พี่ไปไปคุยมาด้วย
ค่ะ
เขาบอกพี่ว่าอย่างนี้เขาบอกบอกว่าเออพี่ครับพี่กบครับ ผมคุยไม่ได้หรอกครับพี่เออ พี่ถามเขาก่อนที่จะทำเนื้อหาเรื่องนี้
ค่ะ
ก็ถามว่าเออทำไมถึงพอเวลาเราให้ brochur เนี่ย มันไม่ได้เริ่มต้นจากการพูดคุยกันก่อนเหรอ
ค่ะ
ทำไมมันเป็นการเริ่มต้นจาก
เออยื่นไปก่อน
รับหน่อย
รับหน่อยรับหน่อย
รับหน่อยสิอะไรเงี้ยรับหน่อยรับหน่อยรับกับผมหน่อยรับกับผมหน่อย
พี่ครับรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อยเออ เออ เออ
ทำไมถึงไม่เริ่มต้นจากการพูดคุยกันก่อน ก็เหตุผล โดยมวลชนเลยเนี่ย ก็จะบอกว่าผมไม่มีเวลาแล้วครับ
ค่ะ
ผมต้องการแจกให้มากที่สุด เดี๋ยวเขาก็ไปอ่านเอาเอง
อืม อืมอืม
เพราะเพราะเวลาผมคุยกับคนนี้มันเสียเวลาเพราะเวลานี้เสียเวลา
อืม
เอาแนวทางของพี่ลองดู
ค่ะ
เรามาแบ่งปันกันดูมุมนั้นน่ะถามว่ามันได้ผลไหมก็ต้องยอมรับว่ามุมนั้นได้ผลก็มี
เออค่ะ
แต่ว่ามุมที่พี่จะมานำเสนอเนี่ยพี่คิดว่ามันก็น่าจะมี
ค่ะ
ไอ้กลุ่มนี้อยู่ด้วยอ่ามันเหมือนเรื่องนี้เปรียบเทียบได้ว่าอีกคนหนึ่งนะหว่านแห
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่อีกคนหนึ่งเนี่ย อ่ามีเหยื่อ แล้วจงใจเลยว่า ปลาที่กินเหยื่อต้องตัวใหญ่ขนาดนั้นเพราะว่า
อืม
เพราะว่าขนาดของเหยื่อแล้วก็ชนิดของปลาเนี่ยมันจะแตกต่างกันนะอ่าพอเวลากิน
ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่จะตกปลาพี่ไม่ได้ต้องการจะใช้แหหว่านแล้วก็เหวี่ยงมันมา
อืม ค่ะ
จะตัวเล็กตัวใหญ่ตัวน้อยตัวอะไรพี่ไม่ได้สนใจเรื่องนั้นพี่สนใจว่าเหยื่อกับปลาเนี่ยมันถูกต้องตรงกันนะ
อืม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  ค่ะ
เริ่มต้นจากการพูดคุยกันก่อนพูดคุยทำไมเพื่อจะประเมินว่า คนที่เรากำลังพูดคุยอยู่เนี่ย ใช่เป้าหมายของเราหรือเปล่า
ค่ะ
เขามีความต้องการสินค้าที่เรากำลังจะนำเสนอให้เขาอยู่เนี่ย บ้างหรือไม่
อือหือ
เช่นเออนิก สมมุติว่าพี่เนี่ยมาขายจาน end user สมมุตินะคะพี่จะขาย
ค่ะ
โอ ทู ละวันเนี้ย
ค่ะ
พี่ถามนิกว่าเออที่บ้านใช้อะไรอยู่คะโอ้นิกตอบโอ้เสาอากาศค่ะ พี่ว่าการข้ามข้ามจากเสาอากาศไปเป็น โอ ทู เนี่ยมันมันไม่ใช่เป็นไปไม่ได้แต่มันยากกว่าที่จะข้ามจากเสาอากาศมาเป็น
ค่ะ
เอส เก้า
อือหือ
เนื่องจากค่าใช้จ่ายถูกต้องไหมคะการปีนระดับขั้นเนี่ยมันเหมือนมันมันลูกค้ายังไม่ได้มีความสนใจอ่ะ
ค่ะ
ก็ใช้เสาอากาศนี่คะทำไมคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
คือเวลาเราเราจะประเมินลูกค้าเนี่ยมันจะประเมินจากรสนิยมการเลือกสินค้าก่อนว่าเลือกเนี่ยลักษณะสินค้าเดิมของเขาเนี่ยเป็นยังไงพูดคุยกันก่อนใช่ไหมคะมันอาจจะแบบจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นการโอ้ไปเจาะลึกว่าโอ้พี่เอาไหมเอาไหมอะไรเงี้ยเคยเคยเคยเจอคนขายไหมเอาไหมเนี่ย
ค่ะ อืม
เอาเหอะ
ใช่ บ่อยเออเขาก็ต้องพยายามเชียร์เออให้ให้เขาแบบซื้อเร็วๆเออ
ดีดีอะไรเงี้ยเออดีดีเชื่อเหอะ
แต่จริงๆถามว่าเชื่อไหมว่าไอ้คนที่เชียร์เชียร์ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้ขายนะ
ใช่
อืมบางทีมันเชียร์แบบยัดเยียดไงเวอร์เกินอืม
ยัดเยียด ยัดเยียดเวอร์เกินแต่ว่าถ้าเกิดว่าพี่คิดว่าเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคนจะชอบแนวทางที่แบบสบายๆอ่ะ
ใช
พี่ใช้อะไรอยู่โอ้ยไม่เป็นไรมันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะพี่นะเคยเจอไหมคนขายแบบเนี้ย
่ เออ ค่ะ เออให้เรารู้สึกสบายใจสบายที่จะได้คุยไม่ได้ไม่ได้รู้สึกแบบกดดันอะไรมาก
อ่า อะไรอย่างเงี้ยคือไปเออเออพี่เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้ไปถามแบบเออพ่อตาชื่ออะไรแม่ยายป่วยอยู่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะอ่าลึกเกินอ่าเริ่มต้นจากการพูดคุยก่อน
ค่ะ โนแหม ลึกเกินไปอันนั้น ค่ะ
พูดคุยอยู่ในอันดับแรก
ค่ะ
จากนั้นแจก brochur ลูกค้าคนหนึ่งได้ ได้ไอ้ brochur นะ จากเฉพาะบูธของจานดาวเทียมไปเนี่ย
ค่ะ
รวมๆสิบใบ <laughs> เป็นเป็นสินค้าสิบชนิด
ค่ะ
คืออย่างพี่พี่ก็เข้าใจว่าเออ ไอจานอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อ๋อดูแค่หน้าอ๋อโอทูเนี่ยแต่ end user ไม่ใช่นะ
ใช่ใช่ถูกต้องจะจะ รับข้อมูลไม่เหมือนกันอืม
ใช่เขาตีความไป โอ ที เอ โอ ที เอ มันยังไง โอ dongle ยังไงอะไรอย่างเงี้ยงานระบบเอ๊ะเติมเงินไม่เติม
<laughs> อ่า
ดูฟรีไม่ฟรีไหนแล้วยังไงอ่ะใช่ไหมทีนี้เนี่ยแจก
ค่ะ
brochur เนี่ยหนึ่งคือเลือกกลุ่มที่เป็นเป้าหมาย
ค่ะ
สองคือเลือก brochur เฉพาะที่ลูกค้าสนใจแล้วยิงเข้าไปที่ brochur แผ่นนั้น
อืมไม่ต้องไปหวานไม่ต้องอืมระบุไปเลย
ไม่ ไม่ต้องให้ทุกชนิดที่มี
อืมอืมอืม
มันไม่จำเป็น
ค่ะ
พี่คิดว่ามันพอมันเกินความจำเป็นพอลูกค้ารู้สึกว่าเออมันมากมายกับชีวิตมากมายกับการตัดสินใจมากมายกับจุดสนใจ เคยนิกเคยไม่อ่านเลยไหม พี่เลิกอ่านเลยโอ้ใช่ไหม
มี <laughs> มี
คือมันมากมายกับชีวิตอะไรขนาดนั้นทำไมมันต้องยุ่งเหยิงทำไมมันต้องซับซ้อนใช่ไหม
ค่ะ <laughs> ค่ะ
แล้วทำไมฉันจะต้องมานั่งศึกษาให้มันเยอะแยะขนาดนี้ในเมื่อฉันสนใจโฟกัสแค่เพียงแต่ว่า
อืมอืม
อ่าสมมุติฉันต้องการ สามห้าเจ็ดเก้าสิบเอ็ด ไอ ที วี มีเพลงอีกสักสองช่องมีหนังอีกสักสองช่องไปส่งในงานระบบจบนะ
ค่ะ อืมอืมใช่ใช่
เสนอ เอ็ม สิบ พอ
อืม
เอ็ม ยี่สิบ เกินความ สนใจของลูกค้าไปแล้วพี่สมมุติให้ฟัง
ค่ะ อ่าฮะ
ยิงตรงเข้าไปที่ตัวนั้นเลยแล้วอันอื่นไม่ต้องให้
อืม
เนี่ย
<laughs>
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะเสร็จแล้วเนี่ย เคล็ดลับเลยนะชี้ชวนให้ลูกค้าอ่านอูเออเพลงใช่ไหมคะพี่นี่ไงนี่นี่โลโก้แฟนทีวี
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะอันนี้ไงนี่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 เห็นไหมถ้าเกิดว่าเป็นหนังนี่มงคลชาแนลโลโก้นี้เลยครับพี่
ค่ะ อืม
เอ็ดนี้อยู่ลำดับที่เท่านี้ที่จานบ้านพี่ก็มีพี่ลองดูสิครับ
ค่ะ อ่าฮะ
ถามบอกว่าทำไมเราถึงต้องชี้ชวนใจพี่เลยเนี่ยพี่แนะนำอย่างนี้การชี้ชวนเนี่ยเป็นการเรียกความสนใจให้ลูกค้าเนี่ยกระตุ้นความสนใจให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งได้
ใช่
สองก็คือเป็นการกระตุ้นให้ลูกค้าเนี่ยจดจำสินค้าได้มากขึ้น
อืมอืม
ไม่ต้องทบทวนอะไรนะอะไรเพลงสองช่อง ถ้าเพลงสองช่องอะไรอะเพลงสองช่องสับสนงงๆ
ค่ะ <laughs>
ใช่ไหมเอาไปถึงงงๆนะเออมันจะงงๆนะอ่าเสร็จแล้วในข้อสุดท้ายพี่ฝากไว้เลยพี่เนี่ยอยู่ในกลุ่มของผู้บริโภค
ค่ะ ค่ะ
ไม่ควรกดดันลูกค้าให้ตัดสินใจซื้อในทันทีหากเขาไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะซื้อในตอนนั้น
ใช่
หากเขาเดินเข้ามาหาเราเนี่ยเพียงแต่ต้องการข้อมูล
ค่ะ
พี่เนี่ยรู้สึกเครียดมากเลยนะพอเวลาถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพี่เนี่ยมีความสนใจแอร์อยู่ตัวหนึ่งสมมุตินะพี่ก็มีมีความสนใจจะซื้อแอร์แต่ยังไม่ได้ตั้งประเด็นมาว่าฉันจะซื้อในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
อย่าเพิ่งกดดันลูกค้าเอาใจเขามาใส่ใจเราใช่ไหมคะเราก็ไม่อยากรู้สึกว่าเออให้เขามากดดันเราเราก็อยากกดดันเขาเออไม่เป็นไรพี่สบายสบายคุยกันเองครับพี่เนี่ยร้านผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้อะไรก็ได้ที่ไม่ได้แบบซื้อเหอะดีดีไม่ซื้อวันนี้โง่เลยอะไรอย่างนี้อ่ะใช่ไหมไม่ได้นะ
อืม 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 ค่ะ เออ
พอคนเนี่ยกลุ่มผู้บริโภคที่ถูกกดดันแบบนี้เขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยโดนเอาเปรียบสมมุติว่าปิดการขายเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยพี่เจอเยอะมากเลยนะ ปิดการขายคนเดียวไม่ลงแล้วเรียกเพื่อนมาเนี่ย
อืม <chuckles>
<laughs> รับหลังเราจะ แล้วก็มากันสองคนใช่ไหมโอ้พี่ทำไมพี่ไม่เชื่อผม
เออ ค่ะ เออ
ไอ้นี่มันดีกว่าไอ้นี่ก็ดีกว่าไอ้นั่นก็
ค่ะ ค่ะ
ถูกก็ถูกกว่าไอ้นี่มันดีกว่าคือคือมันกลายเป็นเออเรา
คือมันต้องมี อืม
เราโดนจูงอ่ะ มันกลายเป็นแบบสนสะพายเสร็จแล้วก็จูงเราเลยอะไรอย่างนี้
เอ้ย เราเป็นผู้บริโภคเราก็ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นนี่
ได้ไหมคะ สิทธิเนี่ยมันโดนบีบคั้นแล้วก็มันโดนลดลงอย่างชัดเจนทีนี้ไงพอพอเวลากลุ่มผู้บริโภคที่จะต้องตัดสินใจในภาวะนั้นน่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาจะรู้สึกเสียเปรียบ
อืม
เมื่อเขารู้เมื่อเขาไปเป็นอิสระแล้วคือออกจากกลุ่มคุณไปได้แล้วเขารู้สึกเสียเปรียบทันทีแล้วก็คิดโทษตัวเอง
อืม เออใช่ ใช่ใช่
ว่าเออไอ้ทำไมแค่ไอ้ไอ้แค่ระบบแบบนี้เนี่ยถึงเอาตัวรอดออกมาไม่ได้
อืมอืม
ทำไมถึงต้องเสียเปรียบใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเราเริ่มจากกลุ่มที่เรามีมีกันอยู่ใช่ไหมคะว่าเออไอ้ถ้าเกิดว่าในกลุ่มที่เราเป็นด้านผู้บริโภคเราไม่ชอบก็
ค่ะ
อย่าทำ
ค่ะ
อ่าอย่าทำใช่
ก็ใจเขาใจเรา เนาะ
สุดท้ายคือ brochur เนี่ยอย่าลืมติดตามผลของมัน
อืม
ว่ามันทรงพลังจริงอย่างที่ เราคาดหวังเอาไว้หรือเปล่า
ค่ะ
ติดตามผลด้วยการเมื่อพูดคุยกันแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ลูกค้าถ้าเกิดว่าเราเออพี่ครับผมขอนำบัตรสักใบหนึ่ง
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นแบบกลุ่มผู้ล่านะไม่ได้แบบออกออกล่าเหยื่อเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้ออกล่าเหยื่อของลูกค้ามาส่วนใหญ่ลูกค้าให้
ค่ะ อืมอืมอืม ค่ะ อืม
ถ้าเกิดว่าเขาสนใจจริงๆ
แม้ส่วนใหญ่แต่คน เอ่อ งานระบบอะเนาะเขาก็จะมีไอ้พวกนานามบัตรหรือว่าการการเป็นเจ้าของกิจการอะไรเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะให้เบอร์โทร
อะไรอย่างนี้ ค่ะ ใช่ใช่
ไว้อยู่แล้ว เออขอไว้เลย
แต่ว่าแต่ว่าเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่ใช่กลุ่มแบบล่าเหยื่อที่รู้สึกว่าคุณถ้าเกิดว่าเสียงผมเมื่อไหร่พี่ต้องตัดสินใจเสียตังค์ทุกครั้ง
อืม
เขาจะรู้สึกสบายใจเมื่อได้รับโทรศัพท์จากเราเราก็อ่าเสร็จแล้วเนี่ยเราส่งแคตตาล็อกก็ได้นะคะหลังจากการพูดคุยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ส่งแคตตาล็อกไปให้เขานะคะส่งพรีเมียมไปบ้าง
ค่ะ
ในกลุ่มของลูกค้าที่เคยอุดหนุนเราแล้วหรือว่าเป็นการเริ่มต้นก็จัดสรรแบ่งปันกันไปแล้วก็
อืมอืม
จัดจังหวะอย่าลืมนะคะจัดจังหวะติดตามลูกค้าเนี่ยอย่างเหมาะสมพี่คิดว่ายังไงยังไงเนี่ย brochur ก็ส่งประสิทธิภาพ
อ่ะนะคะนี่คือสิ่งที่เรามา
เหมือนเดิม
วิเคราะห์ให้ฟังแล้วก็นำเสนอมุมมองอีกมุมหนึ่งแล้วกันนะคะให้คุณผู้ชมลองเอาไปปรับใช้
ค่ะ อืม
ว่าถ้าเราอยู่ในฐานะของคนที่เป็นผู้ขายนะคะเราจะทำยังไงหรือว่าในขณะที่เราเป็นผู้บริโภคเองเนี่ยเราจะมองลูกค้าของเราเหล่านั้นยังไงด้วย
อืม อืม
นะคะนี่เป็นข้อมูลดีๆค่ะที่พี่กบนำมาฝากนะคะสำหรับไอเดียการตลาดงานระบบค่ะวันนี้รายการ satanswer หมดเวลาแล้วนะคะคงต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ